สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นัทครับ
นานะค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการฮวงจุ้ยเด็ด ย่อยฮวงจุ้ย
ให้เป็นเรื่องง่าย
ด้วยปลายนิ้ว
ค่ะ
ครับ
ก็
ก็มาเจอเรา
เราสองคนห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะค่ะเนื่องจากเราติดภารกิจใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าทั้งสอนทั้งไปดูฮวงจุ้ยบ้านลูกค้านะครับ
อ่ะ ใช่
มันก็เราก็เลยไม่มีเวลาที่จะออกนะครับแม้แต่จะตัดต่อบ้านลูกค้าก็ไม่มีเวลานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่มีอีกหลายคลิปเลยเนาะที่เราไปถ่ายไว้ที่บ้านลูกค้านะคะแต่ว่าเราเราก็ขอเวลานิดนึงนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆเอามาออกจะได้มารับความรู้ด้วยกันนะคะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ ครับ
ไหนๆวันนี้เรามาแล้วนะคะทุกครั้งเนี่ยที่เจอเราสองคนนะคะเราก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องอะไร
พวกทิศแตกทิศอสูร
อ่าทิศแตกทิศอสูรต้องระวังยังไงกระตุ้นโชคยังไงนะคะตอนนี้ไหนๆมันทิ้งช่วงมาแล้ว
อะไร ครับ ใช่ครับ
ไหนๆเข้าฮวงจุ้ยแล้วก็เปลี่ยนเลยละกันนะคะเราจะมาเปลี่ยนเป็นบ้านไหน
ครับ ครับ ที่
หันหน้าไปทางไหนแล้วเป็นยังไงสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวลมหนาวเริ่มโชยมาแล้วนะคะ
อ่า ใช่ครับ ครับ
นะคะเราก็เลยมากับลมหนาวนั่นเอง
ครับ ก็ปลายฝนต้นหนาวนั่นเอง
ค่ะ
เนาะ
แต่ว่าเพียงแค่ว่าในทิศปกตินะคะก็คือตามวิชาเนี่ยทิศแบ่งออกเป็นทิศใหญ่ๆทั้งหมดแปดทิศด้วยกัน
ใช่ครับ
แปดทิศเนี่ยเราสองคนพูดอาจจะแบบบางคนอาจจะเบื่อเนาะเบื่อหน้าเราเราวันนี้นะคะเราก็จะเชิญอาจารย์ประจำสำนักอีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
เข้ามาช่วยเราชื่ออาจารย์อะไรคะพี่
ใช่ครับ ช่วยในการอธิบาย
อ่า
อ่า
นะคะงั้นเดี๋ยวเราพบกับอาจารย์จินเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครับ สั
สวัสดี
บอ่
วัสดีครับสวัสดีครั
ค่ะ
า
บ
ค่ะค่ะ
นี่ก็คืออาจารย์จีนนะครับที่เป็นอาจารย์ประจำสำนักฟ้าดินของเรานั่นเองเนาะ
ค่ะสำนักฟ้าดินเฉินจื่อเทียนตี้นะคะก็คือ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าท่านใดที่สนใจมาเรียนกับพวกเราก็มาเจอกันได้
ครับ
นอกจากว่าวันนี้มาเห็นเราทั้งสามท่านนะคะก็คือว่าเรายังมีอาจารย์อีกหลายท่านเลย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมมาช่วยกันสอนนะคะ
ครับ
ค่ะไหนๆวันนี้เราจะคุยกันว่าบ้านที่หันหน้าบ้าน
ครับ
นะนอกจากหันหน้าบ้านแล้วเราใช้อะไรเป็นหลักสำคัญคะ
ที่สำคัญคือเราใช้ประตูอ่า
อ่าค่ะ
คือไอ้คำว่าทิศกับประตูเนี่ย คือวันนี้เราต้องเน้นในเรื่องของประตูหันไปตามทิศที่เราจะอธิบายนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาแล้วถ้าเกิดเป็นคอนโดครับอาจารย์จี
คืออย่างถ้าเกิดว่าเป็นคอนโดเนี่ยครับก็คือมันจะมองได้สองมุมมองเนาะในกรณีแรกถ้าเกิดว่าคอนโดของท่านเนี่ยมีระเบียงเราจะใช้ระเบียงเสมือนหนึ่งว่าเป็นประตูหน้าบ้านแต่ถ้าเกิดว่าท่านพักพักอาศัยในคอนโดที่ไม่มีระเบียงเนี่ยเราจะใช้เป็นพื้นที่เอ่อตรงประตูที่ประตูด้านหน้าที่เปิดเข้าห้องตรงนั้นแทนครับ
ครับ
อาศัยเป็นทิศหน้าบ้าน
ครับ
ไหนๆแปดทิศนะคะเรามามาเริ่มกันที่ทิศเหนือนะคะไหนๆทิศเหนือปุ๊บเนี่ยเราต้องให้เกียรติเกสเราก่อนนะคะ
ครับผม อืม
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราเชิญอาจารย์จินแนะนำว่าประตูบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านออฟฟิศใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ครับผม
อ่าหรือว่าร้านค้าก็ได้
ใช่ หรือเป็น ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม ค่ะนะคะที่หันไปทางทิศเหนือ
ครับ อือฮึ
ครับ
สำหรับเดือนพฤศจิกายนอ๋อลืมไปค่ะเดือนพฤศจิกายนวันเริ่มต้นของเดือนนะคะคือวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
อ่า
อืม
นั่นเองนะคะแต่เวลาเวลา
ครับก็ เวลาสองทุ่มสิบเอ็ดนาทีครับ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือต้องหลังจากวันนี้แล้วนะคะเหตุการณ์นี้ถึงจะเกิดขึ้นนะคะ
อ่า ใช่ ใช่
ครับผม
สำหรับบ้านใดที่หันหน้าไปทางทิศเหนือเดี๋ยวเชิญอาจารย์จินค่ะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็ไอ้คำว่าวันที่เจ็ดเนี่ยมันก็ไปตัดจากก็คือไปประมาณไปชนกับวันที่เจ็ดของเดือนถัดไป อีกประมาณ
จะบวกลบโดยประมาณครับ
อ่าโดยประมาณเนาะอ่า
ก็คือเป็นศาสตร์ของจีนจะนับตามครบรอบ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะคะบางบางเดือนก็อาจจะเป็นวันที่เจ็ดบ้างแปดบ้างสี่บ้างห้าบ้างนะคะอันนี้ต้อง
ครับ ครับ
ครับผม
คอยติดตามเรานะคะเราจะได้รู้ว่าอ๋อเดือนนี้วันอะไรเวลา
ครับผม
ใช่
ครับ
เท่าไหร่นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ งั้นเชิญอาจารย์จีน
ทิศเหนือเลยครับ
<laughs> ครับผมก็สำหรับทิศเหนือนะครับเออเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกห้า นี้เนี่ยสำหรับท่านที่มีหน้าบ้านเป็นทิศเหนือจะได้รับกระแสพลังงานมงคลที่ทำให้ได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ชิดได้พบปะเพื่อนๆหรือว่าสามารถต่อยอดจากการทำความรู้จักและสานสัมพันธ์กับ connection ที่เกิดจากการแนะนำของกลุ่มบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเพียงแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจถึงขั้นทำร้ายร่างกายการถูกหลอกลวงหรือว่าเป็นเรื่องของของหายนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้หมายถึงของหายโดยตรงก็ได้แต่จะเป็นเดือนของการที่หาของในบ้านไม่เจอแล้วก็เข้าใจว่าของชิ้นนั้นเนี่ยมันหายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะหาอะไรเนี่ยก็คือแค่เพียงว่าตั้งสติให้แน่วแน่กับสิ่งของที่กำลังจะหาเป็นพิเศษเท่านั้นเองครับ
อืม อืม
ค่ะอันนี้ก็คือทิศเหนือ
ก็ ใช่
ครับผม
ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีทั้งดีและเสีย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ ไม่ใช่ว่าดีอย่างเดียว
อือฮึ
เนาะก็มีระมัดระวังเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ครับ
หาย
นะคะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ทิศเหนือ งั้นทิศเหนือไปแล้วนะคะขึ้นเหนือแล้วก็ต้องลงใต้ค่ะ
อืม
ครับ
นะคะทิศใต้นะคะหน้าบ้านไทยนะคะหน้าบ้านท่านใดที่หันหน้าไปทางทิศใต้หรือว่าประตูบ้านนะคะเน้นประตูบ้านหันไปทางทิศใต้เนี่ย
ครับ
ก็คือเรียกว่าสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้เรียกว่าได้รับพลังงานที่เป็นมงคลเลยนะคะจะทำให้เราเกิดการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะได้รับอำนาจมากขึ้นในทางด้านธุรกิจและได้ผลประโยชน์นะคะจากสัญญาที่ทำเอาไว้เนี่ยแหละนะคะหรือว่าจะทำให้ผลงานที่เคยทำไว้เนี่ยโดดเด่นนะคะแล้วก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ตอบแทนเนี่ยอย่างสวยงามเลยนะคะส่วนข้อเสียค่ะเนื่องจากว่าทิศนี้ก็จะ อิงกับปีเหมือนกันนะคะเน้นย้ำสำคัญเลยค่ะห้ามทุบเคาะตอกเจาะนะคะไม่ใช่เฉพาะเดือนนี้นะคะสำหรับทิศนี้คือทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ท่านทุบเคาะตอกเจาะเนี่ยจะเกิดผลร้ายขึ้นมาทันทีทำให้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
ครับซึ่งในเรื่องของการทุบเคาะตอกเจาะเนี่ยเรารวมเกี่ยวกับเรื่องการขุดดินด้วยเหมือนกันนะครับอย่างบางคนมองว่ามีต้นไม้ในทิศตรงนี้แล้วกำลังจะมีการขนย้ายต้นไม้อะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าทำในจุดที่เป็นตำแหน่งทิศใต้เนี่ยก็จะทำให้เกิดผลร้ายเกิดเรื่องเสียเรื่องวุ่นวายขึ้นเหมือนกันครับ
ครับ สำหรับในทิศต่อไปนะครับก็คือในทิศตะวันออกนั่นเองนะครับสำหรับหน้าบ้านของใครนะครับธุรกิจของใครที่หันไปทางทิศตะวันออกนะครับก็จะได้รับพลังงานที่ดีสำหรับและเป็นทิศมงคลด้วยนะครับ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าจะมีคนคอยอุปถัมภ์นะครับ จะทำอะไรก็คือจะเกิดชื่อเสียงได้ง่ายนั่นเองนะครับ
ครับ
รวมทั้งโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่ทำอยู่นะครับ ก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ เป็นได้รับการยอมรับนะครับ หรืออาจจะเป็นกำลังสร้างผลงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะเกิดชื่อเสียงนะครับ
อืม
ให้กับตนเองนะครับได้ง่ายนะครับ แต่
แต่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันว่าทิศนี้ห้ามทุบเคาะตอกเจาะนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเกิดผลในเดือนนี้นะครับ ถ้าเกิด ท่าน ทุบเคาะตอกเจาะในเดือนนี้ ก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายนะครับ ตามมานั่นเอง
ก็คือทิศนี้นี่เฉพาะเดือนนี้หรือว่าทั้งปีคะ
เฉพาะเดือนนี้ครับในเดือนนี้นะครับใช่ครับ
อ๋อทิศนี้เฉพาะเดือนนี้นะคะ
อ่า อันนี้สำหรับทิศตะวันออกครับ
ค่ะจากทิศตะวันออกนะคะตรงข้ามกับทิศตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันตกนั่นเองค่ะนะคะสำหรับทิศตะวันตกนะคะที่หน้าบ้านท่านหรือประตูบ้านท่านหันไปทางทิศตะวันตกในเดือนนี้
อ่า ครับ
จะได้รับพลังงานที่เรียกว่าเป็นมงคลอย่างมากๆเลยนะคะที่สำคัญเลยนะคะก็จะทำให้ หัวใจกระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้น
อื
อืม
ค่ะนะคะแล้วก็มีไอเดียบรรเจิดเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะเรียกว่ามีกิจกรรมพิเศษ
ม
อืม
ประเภทแบบโมเมนต์พิเศษที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะและคนโสดล่ะคะคนโสดก็จะมีโอกาสเหมือนกันนะคะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจค่ะแต่จะเจอคนที่ถูกใจคือต้องมีการเดินทางค่ะ
อืม
ใช่ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการทำงานก็ตามนะคะ
อืม อืม
ก็คือแล้วก็จะมีแนวโน้มที่จะได้เดินทางไกลด้วย ข้อเสียของทิศนี้นะเป็นทิศที่ดีมากสำหรับเดือนนี้ข้อเสียของทิศนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะต้องระวังนะคะอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ
อืม ผมว่าคนโสดช่วงนี้ น่าจะไปเจอกันในวัดนะฮะ
ทำไมล่ะคะพี่ทำไมต้องไปอยู่วัด
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกฐินครับ
อ๋ออ๋ออย่างนั้นถ้าคนโสดท่านใดนะมีงานกฐินต้องรีบไปนะคะจะได้ไปเจอนะคะเออ
อ่านะไป อ่ามันกลายว่าคนมีบุญสองคนไปเจอกัน
ใช่
นะ ก็เป็น
ค่ะ
อาจจะเป็นความรักที่ยั่งยืนต่อไปก็ได้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ดีนะครับเนี่ยเป็นเดือนพฤศจิกาถ้าเกิดว่าเป็นเดือนตุลาคมนี้ได้เจอกันงานศาสตร์เดือนสิบเลยนะครับ
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
ครับ
จากคราวนี้ทิศตะวันตกแล้วคราวนี้เราไป
อ่า
ครับ
ที่
ก็คราวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งสำหรับทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยท่านที่มีหน้าบ้านไปในทิศตะวันออกเฉียงเหนือถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะครับแต่ยังมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างยิ่งในเดือนนี้นะครับก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ฝืดเคืองการเจรจาติดต่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนในธุรกิจก็ดีการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษครับมันอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์ตามที่คาดหวังหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการเจ็บป่วยมีอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการเดินทางไกลเนี่ยเราจะต้องใส่ใจระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยมากกว่าปกตินะครับ
ทิศ ทิศอะไรครับ อ่า อืม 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 อืม
อาจจะมีของหายหรือว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่แต่ว่ามันหาไม่เจอเหมือนกันเรียกได้ว่ามันเป็นเดือนที่ต้องระวังทุกๆเรื่อง
อืม
นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ย ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้สถานการณ์ต่างๆที่มันดูแย่ลงที่เราเจอในเดือนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่สำคัญเหมือนกันถ้าไปมีการทุบเคาะตอกเจาะหรือมีการขุดดินหรืออะไรก็ตามในช่วงปีนี้เนี่ยใช้คำว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับมันจะทำให้เกิดผลร้ายหรือว่าเกิดเรื่องวุ่นวายที่แรงมากๆยิ่งทำในเดือนนี้เนี่ยผลร้ายจะยิ่งทวีคูณนะครับมันจะจากเดิมที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วพอทำในเดือนนี้ซึ่งผิดทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
ผลร้ายมันจะคูณสามคูณสี่ขึ้นไปอย่างนั้นเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหากจำเป็นที่จะต้องทำจริงๆเนี่ยขอแนะนำว่าให้ขอคำปรึกษาจากสินแสที่มีความรู้และประสบการณ์เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียที่รุนแรงรุนแรงยืดเยื้อแล้วก็ยาวนานครับผม
ค่ะทิศนี้เป็นทิศที่
อืม ก็
น่ากลัวมากเลยเนาะ
น่ากลัวมากนะสำหรับ
เท่ากับ
อืมโชค
เดือนนี้
ว่า
ดีที่บ้านเราไม่หันหน้าทิศนี้
อ่า
ครับ
อะนะคะ
ก็เท่ากับต้องระมัดระวังใน ตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
นะคะ
ต่อไปนะครับเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ
อืม
ซึ่งหน้าบ้านใครนะครับร้านค้าหรือธุรกิจใดก็แล้วแต่นะครับที่ประตูทางเข้านะครับหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศนี้นะครับถือว่าเป็นทิศที่ได้รับกระแสมงคลนะครับ
อืม
ซึ่งจะทำให้มีโอกาสโชคลาภนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ทางเข้านะครับก็เคลียร์ให้สะอาดสะอาดให้โล่งๆนะครับ
ครับ
อ่า
เพื่อที่จะได้รับพลังงานดีๆนะครับซึ่ง
อ๋อนึกว่าจะเตรียมแบบรับเงินเก็บเงินเก็บทองเข้าบ้านอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ
ก็มีโอกาสครับเพราะว่าทิศนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมงทิศแห่งมงคลแห่งปี
โอ้สุดยอด
นะครับ ซึ่ง ในเดือนนี้ก็จะได้รับอิทธิพลของของเขาเรียกว่าตัวเลขที่ดีนั่นเองนะครับอ่าซึ่งก็จะเกิดสภาพคล่องที่ดีนะครับมีกระแสเงินสดเข้ามานะครับอาจจะมากกว่าปกติที่เคยได้รับด้วยซ้ำไปนะครับหากมีอาการเจ็บป่วย
อ่าตัวเลขนั่นเองนะคะ อืม
ก็จะได้ก็อาการจะดีขึ้นหรือไปได้รับหมอที่ถูกกับโรคนั่นเอง
อื ม
ครับผม
อ่าเนาะ
อืม ดีเลยดีเลย
อ่าแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีเหมือนกันอ่า
อ๋อมีต้องระวังเหมือนกันเหรอคะ
ก็เรื่องของการถูกใส่ความใส่ร้ายนั่นเองหรือถูกป้ายสีจากคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือ
อืม อืม
อ่าเขาเรียกว่าคนที่อ่าอยู่อยู่รอบๆข้างนั่นแหละนะ
อ๋อคนที่อยู่ใกล้ๆเราต้องระวังนะคะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งเมื่อผ่านเดือนนี้ไปนะจริงๆแล้วนะอาการเจ็บป่วยก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า ระมัดระวังในเรื่องของการทุบเคาะตอกเจาะเพราะว่ามันทั้งปี
อืม
อ่า คือในปีสองห้าหกห้าเนี่ยมันทั้งปีเพราะฉะนั้นในทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยต้องระมัดระวัง
ครับผม
นะ
นะคะ
ห้ามเขาเรียกว่าไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนั่นเอง
อืม
อืมอันนี้เราเน้นเลยนะคะห้าม
ครับ ใช่ครับอันนี้
ก็เหมือนกับถ้าเกิดว่าไปทำในที่ตรงนี้เนี่ยมันแทนที่ว่าโรคเก่าเนี่ยเราเจอหมอในเดือนนี้แบบเจอหมอดีถูกกับโรครักษาหายปุ๊บเนี่ย
อ่า
เหมือนกำลังจะหาย
มันอาจจะกลับมาเป็นอีก
เป็นอีก
ใช่ครับ
หรือจะหนักกว่าเดิมด้วย
ใช่
อืม
ครับผม
ครับ
นะคะ จากทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วนะคะ
ครับ
คราวนี้เราก็ต้องอ่าไปใต้แล้วขอขึ้นเหนือเหมือนกันนะคะ ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ถือว่าเวลาที่ช่วงที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย มีการได้ขยับขยายในเรื่องของการงานหน้าที่ตำแหน่งนะคะ ที่ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่เดือนนี้สิคะ อ่ะ เดือนนี้ต้องระวังค่ะ นะ ระวังเดือนนี้ก็คือระวังเรื่องอะไร ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะ มีปากเสียงนะคะ หรือว่าจะทำให้มีเรื่องวุ่นวายวุ่นวายที่แบบไม่รู้จบเลย
ครับ
เดี๋ยวมีเรื่องนู้นเข้าเรื่องนี้เข้านะคะ แม้กระทั่งงานหรือโครงการที่ทำอยู่นะคะ ก็จะมีผลสำหรับเดือนนี้ โดยเฉพาะเดือนนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ อันนี้ย้ำเหมือนกัน ห้ามทุบเคาะตอกเจาะเหมือนกันนะคะ
อืม
เดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดทำเดือนนี้จะทำให้เกิดผลร้ายนะคะ แต่จากเดือนนี้ไปไม่เป็นไรค่ะนะคะ
ครับผม อืม
หรืออาจจะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนั่นเอง
โอ้ดีนะคะที่
เนาะ อ่า
อาจารย์นัทพูดจาชัดเจน
<laughs> ครับ
ค่ะ
ต่อไป
ที่สุดท้าย
ทิศสุดท้ายอ่า
อ่าที่สุดท้ายเราก็ต้องเชิญเกสของเรานะคะ
อ่า
ครับผม
อ่าค่ะ
ก็เหมือนกับเราเป็นตัวเปิดตัวอยู่ระหว่างกลางก็ตัวปิดพอดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่นะ
ครับ
อ่า
คะ
ก็สำหรับบ้านที่สุดท้ายนะครับก็คือบ้านที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จริงๆเนี่ยก็คือเริ่มมีชีวิตที่สดใสขึ้นมาตั้งแต่แบบตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยแล้วก็ได้มีการเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆต่างๆเข้ามาแล้วและโชคดีเหมือนกันว่าในเดือนนี้เนี่ยยังได้รับกระแสพลังงานมงคลประจำเดือนซึ่งทำให้มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ๆหรือว่าเป็นโอกาสใหม่แล้วจะต้องมีการเดินทางไกลด้วยครับเพียงแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับปัญหา ดังนั้นเนี่ยควรวางแผนให้ดีๆก่อนที่จะลงมือทำแล้วก็สำหรับคนที่เป็นเซลล์ต้องมีการขายสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยมันจะมีสมมติว่าถ้าเราไม่ว่าจะขายสินค้าเดิมหรือสินค้าใหม่ก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงสินค้าใหม่หรือโอกาสใหม่ที่ได้รับมันจะมีโอกาสที่จะเกิดการขอเคลมพวกสินค้าต่างๆขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการตรวจสอบสินค้าให้ดีๆก่อนขายให้กับ
อืม อืม อืม
อืม
ลูกค้าเช็คว่าสินค้าถูกต้องไหมครบถ้วนไหมจัดส่งถูกคนหรือเปล่าก่อนที่เสนอขายนะครับคือดูแลตลอดระยะเวลาการขายเลยเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างแบบสินค้ามีตำหนิไม่ตรงสเปคหรือว่าถ้าเกิดว่ามีการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนด้วยเนี่ยปัญหาก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไป
อืม
ดังนั้นการสื่อสารที่ชัดเจนและการตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยของงานทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งสำคัญมากที่ช่วยลดผลกระทบของปัญหาที่เกิดขึ้นสำคัญอีกเรื่องนึงเลยนะครับหากมีการทุบขุดตอกเจาะหรือว่ามีการไปเคาะอะไรก็ตามเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะทำให้เกิดผลร้ายเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาครับ
อืม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือทิศที่ประตูทางเข้า
ครับ
อยู่ตามทิศที่
เราแจ้งไว้
เราใช่เราแจ้งไว้เนาะ
ใช่ครับ หรือว่าเป็นเรื่องของคอนโดเนาะอย่างที่เราย้ำกันอีกรอบว่าคอนโดที่มีระเบียงเราจะดูระเบียงเป็นทิศหน้าบ้าน
อืม
ส่วนห้องคอนโดไหนที่ไม่มีระเบียงเนี่ยเราจะยึดจากประตูหน้าบ้านก็คือประตูที่เราเปิดเข้าห้องมาเป็นทิศหน้าบ้านแทนครับ
อืม อ่า อันนี้ก็
วันนี้ก็คือจบแล้วล่ะทั้งแปดทิศนะคะแล้วคราว
ครับผม
อ่า
นี้ต้องมารอลุ้นเดือนต่อไปนะคะว่าในแปดทิศเนี่ยบ้านท่านอยู่ทิศไหนอะไรและจะต้องระวังแบบไหนยังไงบ้าง
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ทั้งสามคนจะมานำเสนอแบบนี้อีกใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ แต่ถ้าเกิดสมมุติสมมุติว่าอยู่ๆในปีนี้
อือหือ
คนหรือหน้าบ้านที่เราแจ้งไปเกิดกระทำการไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบ้านก็ดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการรีโนเวทบางจุดก็ดีอะไรเงี้ยหากกระทำไปแล้ว แล้ว
ใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ตามมามันส่งผลว่าเออพอหลังจากที่ทำไปแล้วแทนที่จะดีสมมตินะสมมุติว่าเกิดจากการต่อเติมร้านค้าอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะเปิดร้านอาหารหรือจะขายอะไรแล้วแต่แต่รู้สึกว่าเปิดไปแล้ว สี่ห้า เดือนแล้วรู้สึกว่าทำไมขายไม่ได้ขายไม่ออก
อืม
ให้ติดต่อเรามา
อ่า
ครับผม
นะเราจะ แนะนำหรือมาปรึกษากับทางสำนักฟ้าดินได้นะครับที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่บางกรวยนะครับอยู่นนทบุรีนี่เองนะครับ
ค่ะ
search ใน Google ก็เจอ
อ่า
search ว่าสำนักฟ้าดินเฉินจื่อเทียงเต้นะครับ
อ่านะคะก็
ครับผม
ก็เจอนะ
อ่า
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเออเราแจ้งเบอร์โทรศัพท์ใหม่ของสำนักเราด้วยเลยดีไหมครับ
อ่าดีค่ะเบอร์โทรศัพท์ใหม่
อ่า
ครับผม
ด้วยเลยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หก สอง สี่ สอง เก้า ห้า เก้า สี่ครับ
ครับผมหรือว่าสามารถติดต่อผ่านบัญชี Line Official ของสำนักได้นะครับที่ ไอ ดี เนี่ยพิมพ์ตัว at sign ก็คือเป็นแบบเหมือนตัว at นั่นแหละนะครับแล้วก็ตามได้ หนึ่งสี่เก้า T O S Y E ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะที่เรานำเสนอนะครับซึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะครับท่านก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาเราได้นะครับ
ค่ะ
เราก็ยินดีที่ให้ความปรึกษานะครับทุกๆเรื่องนะครับทุกๆศาสตร์ที่เราที่สำนักฟ้าดินเหมือนกับแบบเรามีทุกศาสตร์เลยนั่นเองนะอ่าโดยเฉพาะฮวงจุ้ยเราก็
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
อ่านะคะคือถ้าท่านใดต้องการให้เราไปดูแล
อ่าเป็น ครับ
อ่าถึงตัวเรียกว่าไปดูแลถึงตัวเลยไปจัดฮวงจุ้ยให้ที่บ้านที่ทำงานนะคะสามารถติดต่อได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะอย่างนั้นวันนี้เราทั้งสามท่าน
วันนี้ ครับขอตัวกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามกันครับ
ค่ะ
ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ